ประเทศไทยของเรามีดีหลายอย่างที่ทั่วโลกยอมรับ ทั้งอาหาร วัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยว ทุกอย่างติดอันดับโลกทั้งนั้น รวมทั้งคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก ประเทศของเรามีคนเก่ง คนดัง ที่ไม่ได้โด่งดังเฉพาะในเมืองไทย แต่ดังไกลถึงต่างประเทศ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเรามากมายหลายคน วันนี้จะขอรวบรวม ห้า อันดับสุดยอดคนไทยที่มีชื่อเสียงไกลถึงต่างแดนมาฝากกัน
ประเทศไทยพร้อมใจกันไชโย เจริญละประเทศไทย
อันดับที่ห้า เนเน่ พรณพันธ์ พรณพันธ์ พรเพ็ญพิพัฒน์ หรือเนเน่ นักร้องนักแสดงชาวไทย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี อดีตสมาชิกวงมิวเชค สังกัด Halo Society ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ได้ร่วมการแข่งขันในรายการ Produce Camp เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศจีน และเดบิวต์ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติจีน วงบงบงเกิร์ล สามศูนย์สาม เนเน่พูดจีนได้คล่องมาก เธอโด่งดังมากในประเทศจีน และมีชื่อจีนว่าเจิ้งไหนซิน แต่ความสำเร็จก็ไม่ได้มาง่ายๆ เธอต้องอดทน ปรับตัว มีเหนื่อย มีท้อ แต่ก็พัฒนาตัวเองเพื่อเป้าหมายเดียว คือการเป็นซุปเปอร์สตาร์ เมื่อปีที่ผ่านมา เนเน่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะศิลปินเดี่ยวค่าย Sony Music China มีอัลบั้มของตัวเองที่ได้รับความนิยมทั้งจากแฟนๆชาวจีนและชาวไทยมีกลุ่มแฟนคลับของตัวเองที่เรียกว่าอะตอมจากทั่วโลก เธอไม่ใช่แค่นักร้อง แต่เป็นนักแต่งเพลงและโปรดิวซ์เพลงเองด้วย ถือเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่มีความสามารถมากจนน่าทึ่งจริงๆ อันดับที่สี่ แบมแบม กันพิมุก กันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม นักร้องแรปเปอร์และนักเต้นชาวไทยที่ดังไกลทั่วโลกในนามศิลปิน เคป๊อป วง got เซเว่น แบมแบมฉายแววเป็นนักเต้นตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ได้เข้าร่วมประกวดเต้นในงาน Rain Cover Dance in Thailand เมื่อปี สองพันเจ็ด ในนามของทีม Visa Cool ที่มีลิซ่าเป็นสมาชิกของทีมด้วย แบมแบมมีโอกาสเดินตามความฝันไปเกาหลีเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ใช้เวลาเป็นเด็กฝึกค่าย เจ วาย พี ค่ายเดียวกับนิชคุณ ทู พี เอ็ม ถึง สาม ปีครึ่ง และเดบิวต์เป็นศิลปินในนาม got เซเว่น เมื่อปี สองพันสิบสี่ got เซเว่น มีเพลงฮอตฮิตติดหูมากมาย มีแฟนคลับในนามอากาเซ่อยู่ทั่วโลก และมีคอนเสิร์ต World Tour มากถึง ยี่สิบ ประเทศ หลังจาก got เซเว่น ไม่ไปต่อ แบมแบมได้ออกซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมินิอัลบั้มในปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes สามสิบ ประเทศทั่วโลก และล่าสุดอัลบั้มเต็มชุดแรก Sour and Sweet ที่ออกในเดือนมีนาคมนี้ก็คงฮอตฮิตติดอันดับโลกอีกแน่นอน นอกจากนี้แบมแบมยังได้ร่วมแสดงทั้งซีรีส์จีนเกาหลีและหนังฮ่องกง นี่ยังไม่นับงานพิธีกรอีกมากมายทั้งในไทยและเกาหลี เป็นบุคคลสำคัญถึงขนาดอดีตประธานาธิบดีมุนแจอินแห่งเกาหลีใต้เคยพูดถึงแบมแบมว่า ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของกระแสเกาหลีในอาเซียน คนรุ่นใหม่อย่างนิชคุณ ลิซ่า และแบมแบม เป็นตัวหลักของกระแสเกาหลี แบมแบมคือคนรุ่นใหม่ที่เป็นความภูมิใจของคนไทยจริงๆ อันดับที่สาม บัวขาว บัญชาเมฆ บัวขาว นักมวยไทยที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในวงการต่อสู้ระดับสากล โดยเฉพาะในทวีปยุโรปและประเทศญี่ปุ่น ถ้าพูดถึง เค วัน กีฬาต่อสู้ที่เป็นการผสมผสานกันของมวยไทย คาราเต้ คิกบ็อกซิ่ง กังฟู และเทควันโด ในระดับโลก ก็ต้องยกให้บัวขาวของเรายืนหนึ่งเลย บัวขาวจัดเป็นนักกีฬาอาชีพที่ทำรายได้สูงสุด โดยส่วนใหญ่มาจากการชกมวยที่ต่างประเทศ นอกจากนี้บัวขาวยังมีผลงานด้านการแสดงทั้งหนังและละคร อย่างเรื่องซามูไรอโยธยาอีกด้วย ล่าสุด บัวขาวบัญชาเมฆได้เป็นผู้นำการไหว้ครูมวยไทย มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในโลกถึง สามพันหกร้อยหกสิบ คน เพื่อบันทึกสถิติโลกลง Guinness World Records เมื่อวันมวยไทย หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อเผยแพร่มวยไทยและสืบสานมรดกวัฒนธรรมไทยให้โลกได้จดจำ อันดับที่สอง จาพนม จาพนมหรือทัชกรยีรัม หรือที่ทั่วโลกรู้จักในนามโทนี่จา จากอดีตนักกีฬาสายต่อสู้เข้าสู่วงการแสดงเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และได้รับบทนำในภาพยนตร์ที่ทำให้แม่ไม้มวยไทยดังกระฉ่อนโลก คือเรื่ององค์บากเมื่อปี สองพันสาม กับสโลแกนไม่ใช้สลิง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน สร้างความฮือฮาอย่างมาก ไม่เฉพาะประเทศไทย เพราะองค์บากทำเงินในต่างประเทศได้มากถึง หกร้อย ล้านเลยทีเดียว ตอกย้ำความสำเร็จอีกครั้งกับภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งในปี สองพันห้า รวมทั้งหนังภาคต่อทั้งต้มยำกุ้งและองค์บาก จาพนมขึ้นแท่นนักแสดงแถวหน้าพร้อมโกอินเตอร์สู่ฮอลลีวูด จาพนมในชื่อโทนี่จา รับบทในภาพยนตร์ระดับโลกอย่าง Fast and Furious เจ็ด ประกบพอล วอลเกอร์ และวินดีเซล หนังทำเงินถล่มทลาย ทำให้เขาได้กลับมาร่วมงานกับวินดีเซลอีกครั้งใน Triple X ที่นอกจากจะได้แสดงแล้ว ยังมีส่วนร่วมในการออกแบบคิวบู๊ให้กับหนังเรื่องนี้อีกด้วย นอกจากนี้โทนี่จายังได้แสดงเรื่องยิปมัน ตำนานมาสเตอร์ซี ร่วมกับมิเชลโย นางเอกซุปตา ผู้คว้ารางวัลออสการ์คนล่าสุด และแสดงเรื่อง Monster Hunter คู่กับมิล่าโจโววิชอีกด้วย เรียกว่าทุกเรื่องที่จาพนมร่วมแสดงเป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ อันดับที่หนึ่ง ลิซ่า ลลิสามโนบาล ชื่อนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก เด็กไทยที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินเคป๊อปจนได้เป็นคนไทยคนเดียวที่ผ่านการออดิชั่น ที่ วาย จี มาเปิดออดิชั่นครั้งแรกที่เมืองไทยเมื่อปี สองพันสิบ ลิซ่าเป็นเด็กฝึกมากกว่า ห้า ปี จนได้เดบิวต์ในนาม blackpink เมื่อปี สองพันสิบหก ทุกผลงานเพลงของ blackpink ดังถล่มทลาย จนกลายเป็นศิลปินเคป๊อปวงแรกที่ได้ขึ้นเวทีระดับโลกอย่างโคเชล่า จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิซ่าได้ออกอัลบั้มเดี่ยวลาลิซ่า ยิ่งทำให้ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เพลงของลิซ่าทำลายสถิติทุกชาร์ต และทุบสถิติ Guinness World Record ถึง ห้า สถิติ กลายเป็นศิลปินที่โด่งดังระดับโลก ที่เรียกได้เต็มปากว่าซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่แค่ยืนหนึ่งในวงการเพลงเท่านั้น ลิซ่ายังเป็นตัวแม่แห่งวงการแฟชั่น ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะใส่อะไร สินค้านั้นก็โซเอาไวในพริบตา ลิซ่าขึ้นแท่นเป็น Global Ambassador ให้กับแบรนด์สินค้าระดับ high-end ทั้ง Celine Bvlgari MAC Cosmetics และอีกมากมาย ตอนนี้แค่คำว่าซูเปอร์สตาร์ยังน้อยไปแล้ว เรียกว่าลิซ่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกเลยก็ว่าได้ดูได้จากบัตรเครดิตที่ลิซ่าถือ มันคือ Black Card Limited Edition ของฮุนไดที่มีเพียง หนึ่งพัน ใบในโลกเท่านั้น หมายถึงต้องมีทรัพย์สินมหาศาลถึงจะครอบครองบัตรนี้ได้ เมื่อต้นปี ลิซ่าก็เพิ่งซื้อบ้านหรูในย่านไฮโซที่เกาหลี ที่มีมูลค่าถึง สองร้อย ล้านบาทไป โอ้โห เรียกว่าสวยและรวยมาก ลิซ่าคือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดลิซ่าของพวกเรา ก็ขออวยพรให้อะไรที่ปังอยู่แล้ว ขอให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นไป มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกร้อยเท่าพันเท่า และที่สำคัญขอให้น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรง จะได้มีผลงานดีๆมาฝากพวกเราตลอดไปนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆรู้จักสุดยอดคนไทยคนไหนที่ดังไกลทั่วโลกอีก ก็คอมเมนต์มาบอกมาแนะนำกันได้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดๆของไทยที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไว้ แล้วเจอกันใหม่ในประเทศไทยไชโย
ประเทศไทยพร้อมใจกันไชโย ประเทศไทยพร้อมใจกันไชโย เจริญละประเทศไทย